เฮ้ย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 ปิงปองกูปิงปองกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะอ้วกว่ะ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ ครับดีนี่
เป็นเยอะสัตว์เลยเนี่ย
โอ้ยคันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเลยเหรอ
ไม่อาบน้ำมาดิ
เปิดเลยเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่เอาเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเก็บดีๆไอ้เหี้ย อันนี้เสื้อเทียบเจ้าซาไม่มีขาย
ไม่ขาย
หมดแล้วอยากได้ทักมาเดี๋ยวปล่อยให้ราคาเอง
อยากซื้อไซส์ใครก็ติดต่อมาไอ้สัสแต่บอกไว้ก่อนกูเก่งราคานะ
ไม่มีขายเลยเพราะจังหวะที่กูใส่ทีนี่แม่งขาดครึ่ง
ไม่ที่รีบใส่คือเขาเพิ่งเอามาให้เราเมื่อเช้านี้นะกูรีบใส่นะเพราะตกเย็นเดี๋ยวละลายแล้วนะ
ลาเริ่มจะจะชู่
โคตรสะอาดเลยเฮีย
โอ้
ไม่ก็ไอ้ที่มันโอ้ผ้าอะไรวะเนี่ย โคตรสะอาดเลยเฮีย
กูรีบใส่นะเพราะตกเย็นเดี๋ยวละลายแล้วนะ
ลาเริ่มจะจะชู่ ไม่เอาเลยเหรอ
เฮ้ย ไอ้นี่มันเก็บ อ้าวโอน่า อี พี อี พี ที่ไหนไม่รู้ดูในคลิปเองนะผมวันนี้มีเกมมาเล่นกันเป็นเกมที่ต้องใช้พื้นที่ละแวกออฟฟิศเราเนี่ยชั้นหนึ่งให้หมดเลยเป็นเกมหาของใครหาเจอก่อนชนะไปเลยจบ
จบเล่นทีเดียวจบเลยนะ
ไม่สิแต่ถ้ามีแค่นั้นก็ไม่ใช่โอฮันน่านี่หว่า
ไปเลยไปเลยไปเลยเองก็ไปเลย
ย่อต้องย่อเลย
อย่างเชิง วันนี้เรามีอุปกรณ์อย่างที่ทำให้มันรู้สึกว่ายากนิดหนึ่ง
เออ
นี่
หมวกคริสต์มาสเดย์
ยากตรงไหนเนี่ย Jingle bell jingle bell jingle all the way
จ๋าจ๋า
ตาย
ตายห้องตาย เอาไม่จ๋าจ๋าไม่ใช่ อ้าวหมวกอันนี้ไม่ได้เอามาใส่เราเอามาตัดนี่หน่อยนึงให้มันมีรูหน่อยนึงเราใส่อย่างนี้ มองแค่รูนี้หาของใครหาเจอ
Jingle bell jingle bell jingle all the way
ใช่ไหมเนี่ยไม่ได้คนดูเห็นไหมเออ นี่รูมีแค่นี้เลยชิวๆชิวๆอ้าววันนี้มาหามาหา จิงเกอร์
Jingle all the way
ไอ้ยังข้างหลังชอบใจเลยนะโอ้หลังทานคืนเลย
อ้าวมาหาของโดยหาลูกปิงปองของตัวเองชื่อของปิงปองของตัวเองนี่คือชื่อ
ชอบชอบชอบ
อ้าวโอ้โหฮาดีว่ะเยอะ
ไอ้หมวกไอ้หมวกหาเนี่ย
อ้าวมาหาของหาลูกปิงปองตัวเองลูกปิงปองที่มีชื่อตัวเองให้หาเจอกันชนะไปเลยเราจะมีทีมงานซ่อนตามจุดในคืนอย่างนี้แหละ
อ๋อ
อ่าใครหาเจอชนะไปเลยจบ
เล่นพร้อมกันเลย
ใช่
กูไม่เข้าใจว่ะยังไงนะ
ไม่เข้าใจอะไรวะลองใส่บอกอย่าง
ดูพวกแม่งสิ เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
มาโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะหันหลังไปฝั่งโน้นแล้วเดี๋ยวให้น้องๆไปซ่อนกันอ่ะทุกคนกำลังหัน
หลบคนเดียวเลย
พี่ครับเสร็จแล้ว
อ่าผ่านนั้นได้นะ
เสียงเสียงอะไรเมื่อกี้
เสียงอะไร อ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวน้องๆซ่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดตากันแล้วก็เดินหากันเลยเจอของใครก่อนชนะไปเลยแต่มันเห็นข้างๆนี้เดี๋ยวให้น้องมาแปะข้างๆแก้มเรา
แล้วถ้าเราเจอของคนอื่นก่อน
เราก็สามารถซ่อนได้ มีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้น
โอเค
โอเค
อุ้ยไม่เห็นที่อะไรเลย
มองไม่เห็นเหี้ย
เออไม่เห็นอะไรเลย
แล้วติดอะไรใครติดให้
เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาติดให้เราโอ้ติดยัง
ยังไม่ติด
เสพมั้งหลายปีไม่ติดอีกเหรอ
ไม่ติดไม่ติดหนีได้
ทดลอง
หลุดไปแล้ว
อุ้ยไม่เห็นอะไรเลย
แล้วกูจะหายังไงเจอวะ
นั่นเลย
ตากูจะเขว
ไอ้เหี้ยเราเกิดเป็นนกกันแล้วสมอนเหมือนแบบตกนรกแล้วกลายกลายเป็นนกอ่ะ
โอเคไหม
อ่าซ่อนได้แค่ชั้นหนึ่งนะ
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้ย
ก็ตอบหน่อยเถอะ ไอ้ที่ผายจะตายกันอยู่แล้วเนี่ย
อะไรเฮ้ย
แหมอะไรอีกไอ้สัตว์
ซ่อนที่ชั้นหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่
ใช่
โอเคโอเคเอายัง
ให้สัญญาณหน่อยใครก็ได้
ฮะ
โอ้ยให้สัญญาณปล่อยตัวพวกกูหน่อย
สามสองหนึ่ง
กูต้องเริ่มไปไกลก่อนเว้ย
ปิงปองของตัวเองนะครับชื่อของตัวเองนะครับ
ซูมซูม
ห้ามหาชื่ออื่นนะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยชาตินี้กูจะเจอไหมเนี่ยไอ้สัตว์กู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 ไอ้อากู กูกู
ไม่มีใครเห็นหรอก
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
อุ้ยเป็นหัวว่ะ
ไอ้เหี้ยจะอ้วกว่ะ
หายใจไม่ค่อยออกเลยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ยิ่งไกลยิ่งไม่เห็นเลยมึงออกไปแบบไกลๆหน่อย
เออเออเออ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ไปเฮ้ยปิงปองกูปิงปองกู
เฮ้ยเหี้ยจะอ้วกว่ะ
ยิ่งหันหน้าไปเลยจะอ้วก
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยกูกูกู
ใครวะ
กูหายหายที่พื้น
นี่ใครวะ
กูหายที่พื้น
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยยากจังวะ
เฮ้ย
ไปไป
ไปหน่อยไปหน่อย
ใกล้ตัวทุกคนไม่ใกล้ไม่ไกล
เฮ้ย
รู้เลยรู้เลยรู้เลยเงี้ย
ไอ้เหี้ยใส่กระเป๋าไว้ไม่ได้สัตว์
ใกล้ตัวทุกคนไม่ใกล้ไม่ไกล
กระเป๋าหลังกระเป๋าหลัง
ใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยแล้ว นี่นี่ตรงนี้เกี่ยวไหมตรงเนี้ย
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเจอเจอเจอที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
นี่ใครอ่ะ
กูกู
ที่ไหน
เฮ้ยกูเอ๋กูเอ๋
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไปบ้านออกมาก่อนออกมาก่อน
เฮ้ยมันที่
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล
มันอยู่ในพุ่มไม้อยู่ในพุ่มไม้
เฮ้ยบ้าเล่นนะ
ไอ้ป้องเจอยังอ่ะป้องใกล้แล้ว
มันมันหลอกกูปะวะมันใกล้แล้วกูวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาเจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ยปกป้องว่ะ เย้เฮ้ยดวงคนดีอ่ะเจอของตัวเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
ปกป้องเฮ้ย ดวงคนดีอ่ะเห็นป่ะมึงเห็นป่ะพี่เห็นป่ะของกูเนี่ยนะเห็นป่ะ
มึงใบ้ได้ไหมเนี่ย
ไปหน่อยไปหน่อย
ไอ้ที่ผายไม่มีใครคุยกับกูเลย
ติดกำแพงติดกำแพง
เป็นกำแพงว่ะ เฮ้ยสบายใกล้แล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้วุ้นก็ใกล้นะ
แต่แต่กูเจอเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงกูเจอของคนอื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของกู
กูเจอแล้วแต่ไม่ใช่ชื่อกูทำไง
ซ่อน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 อุ้ยเกมที่อะไรยากครับ ยากจริง
นิดนึง เก็บแล้ว
ไอ้วุ้นอะใกล้สุดแล้วนะตอนนี้
ไอ้เหี้ยแล้วไหนล่ะของกูอยู่ไหนล่ะ
โอ้ยเหี้ยตอนนี้อะไรยากขนาดนั้นใกล้แล้วโอ๊ตเอ้ย เอาช่วยครับช่วยครับช่วยครับช่วย
เมื่อกี้เห็นมึงเฉยไปแล้วไอ้อาร์มไอ้อาร์มไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ๊ตได้แล้ว โอ๊ตดูดิชื่ออะไร
ไอ้ยาว ไอ้ยาวเราของกูไปเอ้ย
ไม่มีหรอก ไปไหนไปหน่อยไปหน่อย
ไปหน่อย
ท่าไหนท่าไหน ท่าไหนท่าไหน
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยขโมยปิงปองไป
ก็จับที่ที่ไหนไรป้าเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเอาให้ใครไปแล้วไอ้สัตว์ใครเอากูไปแล้ว
อยู่ใกล้เครื่องปริ้นอันนึง
อยู่ใกล้เครื่องปริ้นอันนึงเฮ้ยถ่ายแล้วกูซอมบี้เลยเนี่ยเอาเอาเอาไอ้เจ้าฝูงซอมบี้ เอาละครับ
โอ้โห ตอนนี้ใบ้อย่างหนึ่งนะมีคนเจอไปแล้วสามลูก
ไอ้เหี้ยใครวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงอย่าทำตัวนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงอะไรไอ้สัตว์เมื่อกี้กูจับเอวมันแหละเจออยู่เจออยู่แต่หยิบไม่ทันมันตก
พวกเวร พวกมึงเจอแล้วพวกมึงก็เอามาให้กูสิ
ไอ้เหี้ยมึงเอาของกูไปได้ไง
หาย เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอเจอแล้ว
ไอ้ยี่เหนื่อยจัดมึงหา
เจอมันยากจริง
แล้วแล้วเหลือใครไม่เจอเนี่ย
กู
สามคนยังไม่เจอ
สามคนยังไม่เจอครับสี่คนสี่คนสี่คน
เฮ้ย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 เอาแล้ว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 พริกอะไร
ไม่ได้
พริกอะไรพริกอะไร
ขอใบ้ดิ
เฮ้ยผมเอง
เย้ พริกปลดล็อกแล้ว
มาแล้ว
ว่าของกูต้องมีคนเอาไปซ่อน
ไอ้หมี
อาจารย์ครับเกิดการทุจริตครับ
เฮ้ยตอนนี้ก็เหลือสองคนนะเด็ก
ขอใบ้
สามคน
ใบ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 อะไร
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋า
ไหนล่ะเอาไหนล่ะ
เอาไหนล่ะเป๋าตังค์หรือเปล่า
เออ เจอแล้วเหรอ
เจอ
แล้ว
ไอ้ขี้เหนื่อยจัดมึงหา
เหี้ยมันยากจริง
โคตรพิรุธ โคตรพิรุธเยอะ
ก็เราโดนจับตูดมันเนี่ย
ไม่มี
โอเคโอเคนับถอยหลังสิบวิ
อ่า
สิบหายไปแล้วนี่มันเก็บเวลาได้เยอะด้วยอ่ะดิ เก้า
ใส่มันปกไป
แปดเจ็ด
ท้อว่ะ
หกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเนี่ย
ใครที่ใคร
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
หมดเวลานอน
หมดแล้วล่ะ
เจอของตัวเองเว้ย
ไอ้ยูคนเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งยัดกูเลย
ไอ้เหี้ยเร็วจัดเลย
แต่กูล้วงมามีของมึงด้วยอ่ะ
นี่ไง
นั่นไงอยู่กับตัวเองไม่รู้ตัว
คิดเลยผมคิดของผมไม่มี
ไม่ใช่ของพี่
ใช่แล้วก็ของมึงอยู่นี่
หาไปดิ ใครจะมาเจอ
กูเจอลูกแรกเลยลูกเดียว
เรียบเรียบจัด
อยู่ไอ้เหี้ยไปแอบ
นะ
ลนลนลงเมื่อไหร่กล้องวงจรปิดนี่
ฮัลโหล
กล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ไม่เจอกันนานเลยไม่ได้เห็นกันนานเลย โอ้โห
เหี้ยเอาพิเละจัดอ่ะ
เออ ใครเนี่ยใครเนี่ยเก็บเลยยิ้มเห็นมึงแบบปัดปึ๊บ
มึงคนแรกเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อ่ะ
จบ
หนุกดี
หนุกมากด้วยไอ้เนี่ย มันฝูงซอมบี้แบบว่าไล่คนกันเลย
เล่นรำลึกงานปีใหม่
ใส่เสื้อบอลแล้วกูคิดได้ไอเดียอย่างเงี้ยออกมา
มึงเพิ่งใส่สัตว์
อ่าโอเคเกมเมื่อกี้นี้ทำให้ออฟฟิศเละกันไปหาของตัวเองให้เจอนะครับถ้าใครยังหาไม่เจอก็ไปหาซะ นะครับนึกให้ดีว่าเขาเอาอะไรหายนะเจอรถอยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนเจอก็ออกไปหาซะทำให้นิสัยไว้อุ้ยอุ้ยชอบจัดเลย เล่น
เมายืนเมาจัดเลย
มึงอยู่ในโลกอยู่อยู่ในโลกดิ ตัวดิ
อ่ะโอเคครับผมชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ subscribe โอนได้เลยครับผมซื้อกดที่ได้ช็อปมีเยอะแยะมากมายครับสวยกว่านี้เยอะเลยครับ
ใช่สวยกว่าสวยกว่า
เออโอเคเราที่โอนได้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ให้ออกมาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยได้เวลาเลิกงานแล้ว
ผมไม่อยากใส่จัดนะแต่เป็นเป็นงานเป็นอาชีพนะโอ้นะ
ถอดไส้เหี้ยโอ้โห มันยืด
ฉันแห้งแล้งเขามีแรงที่ฉันกล้าวเนื้อเสพฉันหวานเขาเป็นหมอ ฉันไม่ร้อนแต่เขาไม่ใจเย็น ฉันนั้นเป็น ปลาช่อนที่ลุยน้ำ